กว่าจะมาเป็นชุดประจำชาติที่สวยแบบนี้ไปชมเบื้องหลังกันครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปวัดเทวราชกุญชร วรวิหาร กรุงเทพมหานคร จะบอกว่าเป็นวัดที่สวยมากครับ ที่เหล่าสายมูมักจะมาขอพรทันใจหรือองค์เทวราชเนรมิตบอกว่าคิวยาวเหยียดไปถึงหน้าลานจอดรถแล้วทุกคนก็คือจะได้โชคลาภมักจะสมหวังดังปรารถนา
เทพ จะ แล้วทุก
โดยเฉพาะจุดนี้ครับผม พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่อยู่ด้านหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์สักทองจะต้องนำพวงมาลัยมาถวาย
ที่อยู่ ซึ่ง
และทุกคนมักจะขอพรเกี่ยวกับสายสุขภาพครับ
และ
พระอินทร์ถือว่าเป็นหนึ่งในเทพศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถปัดเป่าความชั่วร้าย เรื่องอัปมงคลเสนียดจันไรได้ครับ ฟังแล้วขนลุกมากๆครับทุกคน เรามาทำชุดกันดีกว่าครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็เลือกทำหัวท่านก่อน ซึ่งก็เป็นหัวกลาง
ก่อน
ซึ่งก่อนทำผมได้ขอขมาจุดธูปแล้วก็ไหว้ก่อน โดยเราจะต้องทำหัวทั้งหมด
ครับ
3 หัว หลังจากนั้นก็เริ่มมาแต่งชุดโทนสีของชุดนี้นะครับก็
ครับ ซึ่งครับ
inspire มาจากรูปปั้นประติมากรรมที่เราไปเห็นมาที่วัดเทวราชกุญชรได้ดีไซน์ตัวชุดและเครื่องประดับใหม่หมดเลยเข้ากับผู้สวมใส่
ที่ โดยเรา ให้ครับ
โดยผมเลือกขึ้นรูปทรงโฟมเกรด
จาก
A แข็งแบบพิเศษเพราะมันเบาแล้วก็ขึ้นรูปทรงได้ง่ายกว่าอย่างหนึ่งชุดนี้เด็กเป็นผู้สวมใส่ครับซึ่งจะรับน้ำหนักได้ไม่มากครับและทุกอย่างในตัวชุดก็ต้องมีน้ำหนักเบาด้วยต่อมานะครับผมก็ได้ทำการงวงช้างโดยใช้ผ้าในการยึดงานครับเวลาชุดเคลื่อนไหวงวงก็จะเคลื่อนไหวตามไปด้วยครับทุกคนหัวที่ 1ไปแล้วต่อไปเป็นหัวที่2และหัวที่3ครับอันนี้ก็จะเป็นการเปเปอร์มาเช่นะครับและส่วนนี้ก็คือยอดของชฎาประดับของผู้สวมใส่ inspire มาจากงาช้างนั่นเองครับเคลือบงานเสร็จแล้วเราก็มาแต่งสีให้ท่านมีมิติมากขึ้นโดยลงพื้นสีเขียวเข้มด้วยสีดำผสมเหลืองและขาวด้วยสีอ่อนแค่นี้งานของคุณก็มีมิติที่สวยขึ้นมากครับผลงานชิ้นนี้ก็มีนักศึกษาฝึกงานทั้ง3คนมีส่วนร่วมในการทำงานชิ้นนี้ด้วยครับทุกคนอย่ามัวรอช้าพาเด็กๆไปติดเพชรกันเลยครับและนี่ก็คือวิชาการเรียนสอนติด
อัด เพราะครับ อีกอย่าง ครับ ขึ้น เวลา คน อัน ครับ เครื่อง อิน พอเรา เพื่อให้ ขัด โดย มามี เพชร
ยังไงให้สวยติดยังไงให้มีจังหวะและติดยังไงให้เร็วด้วยครับทุกคนฝึกงานกับร้าน
คือมา
ArtAkarach เนรมิตศิลป์บอกเลยว่าได้ประสบการณ์แบบ 100% และน้องๆก็ได้ความภาคภูมิใจที่ได้เห็นผลงานที่ตัวเองทำสู่สายตาคนทั้งโลกด้วยครับว่าการเรียนการสอนที่จะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นก็คือได้ฝึกทำจริงครับทำจนเหนื่อยแล้วพี่ก็เลยซื้อขนมมาฝากน้องๆครับเพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับทานเสร็จก็มาติดเพชรกันต่อครับสอนแค่นิดเดียวสามารถทำงานได้ไวมากครับจากเครื่องไทยกลายเป็นเครื่องไทยประยุกต์ที่มีความสร้างสรรค์เข้ากับเรื่องราวที่นำเสนอกับชุดนี้จะบอกว่าน้องตัวเล็กมากๆครับอย่างที่ผมบอกไปวัสดุจะต้องมีน้ำหนักเบาครับเพื่อลดน้ำหนักในการเดินการนำเสนอชุดที่สวยงามและเราก็นำหัวช้างมาประกอบกับตัวชุดความเหมาะสมทางด้านองค์ประกอบศิลป์นี่ก็คือหูช้างซึ่งมันสามารถที่จะหุบและก็กางได้ครับช้างมีหูใหญ่ก็คือการมีหูที่ใหญ่ก็เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการระบายความร้อนครับและยังช่วยในการฟังเสียงทำให้ช้างสามารถรับฟังเสียงได้ดีในระยะใกล้และก็ไกลครับทุกคนแล้ววันนี้น้องก็มาลองชุดครับตอนแรกก็แอบกังวลว่าน้องจะใส่ไม่ได้หรือมีน้ำหนักที่มากเกินแต่พอใส่แล้วน้องบอกว่าไม่หนักเลยเดินง่ายด้วยครับทุกคนซึ่งในหนึ่งชุดก็จะประกอบด้วยเครื่องประดับกำไลข้อมือรัดต้นแขนชุดไทยมีรายละเอียดที่เยอะมากๆแต่น้องก็เอาอยู่ครับงานนี้งั้นเราไปดูน้องซ้อมเดินกันเลยครับ
เรียนครับ ที่ ออก ผม การ จากคน ครับ อย่าง เพื่อ เพื่อดู และนี่ ที่ คือ ที่ และ ใน แต่ แถมยังเดิน ครับ ครับ นนี้อันฟูงข้าห้องเฮียงมาบังพร้อมมาแล้วย่อมาด้วยหมู่ดวงบุปผาสวงสการบาดนี้สีโน มา วาย ขอให้ใส่อยู่ ลืม โอ้ ย โอ้ ย โอ้